และนี่คือไฮไลท์ที่เราคัดสรรมาให้ทุกคนแล้ว ทัวร์จีนไฟไหม้ 6 วัน 5 คืน จางเจียเจี้ย ราคาหลักพันคุณภาพหลักหมื่นไม่ว่าจะเป็นอาหารที่พักหรือว่าที่เที่ยว ถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่ราคาน่ารักมาก เก็บครบทุกไฮไลท์ไม่ว่าจะเป็นภูเขาเมืองโบราณหรือน้องหมีแพนด้า เป็นเมืองที่ต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆ ทุกคนพร้อมแล้วอย่ารอช้าไปชมกันเลย
Hi guys สวัสดีค่ะ 大家好 ทุกคน วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่ประเทศจีนอีกแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้จะเป็นเมืองจางเจียเจี้ยนะคะ ซึ่งก็เป็นเมืองที่แบบธรรมชาติสวยอีกเหมือนกัน แล้วก็เราจะได้ไปเห็นหมีแพนด้าครั้งแรกด้วย ก็ยังไงติดตามรับชมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้ว แล้วก็กำลังจะรอเข้าโรงแรม และสถานที่เที่ยวแรกของเรานะคะ คือตึกสวรรค์ 72 ชั้นนะคะ และด้านหลังของเราก็คือตึกนั้นนั่นเอง เย้ ก็คือที่มันเป็น 72 ชั้น เพราะว่าแบบเลขเนี้ยมันเป็นเลขสวยสำหรับคนจีน แล้วก็แบบเขาแต่งกลางคืนได้สวยมากจริงๆอะทุกคนดู มันมีความอลังการมาก คือทัวร์เนี่ยจะ drop เราลงก่อนเข้าโรงแรมให้เราได้แบบซื้อของกิน เพราะว่าเนี่ยออกจากสนามบินสุวรรณภูมิตอนประมาณ5โมงก็ถึงเนี่ยประมาณ2ทุ่มก็คือยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าค่ะ จะบอกว่าตอนนี้เป็น high season ของคนจีนเหมือนกัน คนจีนก็คือเยอะมาก ก็ด้านหลังของเรานะคะเป็น ตรงที่แบบเหมือนเขาให้แต่งชุด แบบโต่วยินนะทุกคนคือแบบลองกันได้ แต่ว่าวันนี้ขอผ่านก่อน ค่ะตอนนี้พวกเราก็คือมาลองกินเต้าหู้หมิ่น เราจะรีวิวคำแรกกัน ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวเช้ากันที่ห้องอาหารของโรงแรมค่ะ
ประตูสวรรค์ข้างหน้านี้นะคะเห็นเลยค่ะดูประตูสวรรค์ตรงโน้นนะคะวิวสวยใช่ไหมตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเขาอากาศบรรยากาศนะคะ ตอนเช้านะคะ สวยเดี๋ยวดูขึ้นไปวันนี้เราไปเที่ยวภูเขาเจ็ดดาวก่อนนะคะ
ค่ะทุกคนและตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขา7ดาวนะคะ ก็ตรงนี้ก็คือขึ้นกระเช้ามาประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ขึ้นมาเจอวิวสวยมาก คุณแม่นะคะ แล้วก็คุณยาย ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเริ่มเดินกันจริง ๆ แล้วประมาณ 1 กิโล เพราะว่าถ้าแบบเดินไม่ไหวก็คือสามารถซื้อ option ได้เป็นขึ้นกระเช้าอีกละลอกหนึ่งใช่ไหม
80หยวน
ใช่ 80 หยวน มีเวลาชั่วโมงเดียวในการเดิน ซึ่งคำแนะนำจากไกด์ในการเดินก็คือ 40 นาทีแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปน้อยมาก เราต้องรีบเดินกันแล้วทุกคนจำจำจำไปค่ะทุกคนจำนั่นคือจุดหมายปลายทางของเรา สู้ๆสัมภาษณ์สภาพการ
เหนื่อยค่ะ แต่ก็สู้ๆ64
อายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
It's like stunning speechless มากทุกคนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่แบบจุดพักแรก ซึ่งแบบอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เพราะว่ามันอยู่แค่ตรงนี้เองเห็นไหมข้างบน เดี๋ยวเราจะได้อีกมุมหนึ่งตรงนั้น
สำหรับขาลงเราซื้อเพิ่มเป็น roller coaster 60 หยวนนะคะ ก็คือเราได้ชมธรรมชาติแล้วก็สนุกมาก คือย้ำว่าต้องลองอะทุกคนไปกับ 80 หยวน
A few moments later.
เพิ่งตื่นทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินซุกี้กันนะคะ
สำหรับมื้อแรกของเราค่อนข้างจึ้งอยู่นะ คือแบบ impress อะก็เดี๋ยวเราเดินทางยาวหน่อยนะคะ ไปที่โรงแรมที่เมืองโบราณเฟิ่งหวงก็คือ ระหว่างทางก็อาจจะต้องมีแวะเข้าห้องน้ำประมาณ 20 นาทีค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของโรงแรมที่เรากำลังจะพักกันในคืนที่ 2 ค่ะ
คือโรงแรมในเมืองโบราณนะคะ แต่แบบโรงแรมไม่โบราณเลยเธอ มี3เตียงนี่เห็นไหมเลิศเลิศ
ห้องน้ำให้ดูไปอีก คืนนี้เตียงดีแต่ไม่มีอ่าง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการ transformation ตัวเองเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมออกไปถ่ายรูปข้างๆ แบบสะพาน เขาเรียกว่าอะไรนะ สะพานสายรุ้งปะใช่ เดี๋ยวไปดูวิวตรงนั้นกัน ค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังจะรอรถแล้วก็ไปล่องเรือกัน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าแบบล่องเรือมันจะเป็น feel ไหน ไปดูกันเลย
หลังจากที่เราล่องเรือเสร็จแล้วเดินดูแถวๆเมืองโบราณนะคะ ก็คือจะมีคนมาทำคอนเทนต์แต่งตัวเป็นชุดชนเผ่าโบราณแบบนี้ แล้วก็จะมีร้านของกินของซื้อของขายขายอยู่ตามข้างทางเต็มเลยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรายืนอยู่บนสะพานสายลุงก็จะมีคนเยอะแบบนี้ บอกตรงๆว่าเหนื่อยเกินนางแกเดินจากแบบจากตรงที่เรือปล่อยมาตรงนี้แล้วแบบโคตรเหนื่อยอะ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวลองดูรูปกันว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะ
หลักๆก็คือจะเป็นของกินค่ะ พอเราเดินมาเหนื่อยๆพอดีเลยเสร็จสรรพเราก็ได้ซื้อของกินเพียบเลยค่ะทุกคนก็คือเห็นอะไรก็แบบน่ากินไปหมด
กว่าจะเข้าใจกันคือชามะลิค่ะทุกคน อันนี้คือ เป็นเมนูที่แบบคนซื้อเยอะที่สุดในร้านนี้ ของร้าน ใช่ ต่อไปเราจะไปซื้อถังหูลู่กันค่ะทุกคน อยากกิน
그럼 제가 선배 맘에 탕탕 후루후루 탕탕탕 후루루루루 탕탕 후루
这个多少？
맘이 단짠
这个是什么？ตลกมาก เอาไปเผื่อ23หยวนแล้วซื้อไม่ได้เราตอบเขาว่าแบบว่า23หยวนได้ไหม เขาบอกไม่ได้ ก็เลยต้องเดินกลับมาเอาตังค์เพิ่ม
탕탕 후루후루 내 맘이 단짠 단짠 탕탕 후루후루 탕탕탕 후루루루루
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่ 3 และวันนี้เราจะไปดูหมีแพนด้ากัน ช่วงที่เรามาก็คือหน้าร้อน 2-7 สิงหาคมนะคะ ก็คือสภาพนี้
นี่ค่ะ อุปกรณ์เราพร้อมมาก เรามีร่ม เรามีน้ำ เรามีทุกอย่าง เอาผิดวันนี้ ก็จะเป็นเท่ๆแพนด้าน่าจะอยู่ในห้องแอร์ แต่ว่าสัตว์อื่นๆก็คือจะอยู่ outdoor โคตรน่ารักอ่ะ เฮ้ย กินอ่ะแบบ ข้าวเช้าพอดีเลยอ่ะมาตอนข้าวเช้าพอดี ตัวเบิ่มมาก บอก แพนด้าน่ารักมาก อยากเอาไปเลี้ยง งาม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  แบบหน้าจุ่มหน้าหม่ำ นี่คือเครื่องเล่นน้องค่ะทุกคนน่าเล่นเวอร์ ขอไปอยู่เล่นด้วยได้ปะ อากาศร้อนแบบนี้ซื้อไอติมค่ะ
2元。
是什么？
นี่นมอ๋อนี่ถั่วดำ นี่เป็นโคน
เอาเป็นโคนไหมน่ารักดิ
อ่ะก็ได้ ก็อันเนี้ย
这个多少钱？多少？6 6 5 30
แล้วอันเนี้ย
30这个呢？
也是一样的。
是一样6 6 6
อ๋อหงหมดเลยใช่ไหม 自己来。
这个
เอาเรื่องเอาเรื่อง
อร่อย6 หยวนคุ้ม
หลังจากที่เราชมน้องๆเสร็จนะคะ เราก็จะเดินทางไปกินข้าวกัน แล้วก็เดินทางไปอีกเมืองโบราณหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเมืองโบราณฝูหลงเจิ้นค่ะสำหรับเมืองนี้ก็จะมีพื้นที่ใหญ่กว่านิดหน่อย แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะไปเช่าชุดโบราณกันด้วย
หลังจากที่เรานอนเอือกกันมาเต็มที่แล้ว <laughs> ก็จะได้เวลาที่เราไปกินข้าวเย็น แล้วก็เราจะไปแต่งตัวเป็นสาวชนเผ่าชาวเมือง ที่เมืองโบราณฝูหลงเจิ้นกันค่ะ ทุกคน ค่ะและนี่คือ finish look เสร็จแล้วกับการเป็นนางแบบโตยิน ตอนนี้ก็คือหิวมากก็เลยเดินมาซื้อของในซูเปอร์ร้านนี้ไม่แพงทุกคน คือแบบอย่างไอ้พวกลูกท้ออ่ะที่ขายตามแหล่งท่องเที่ยวอ่ะนี่ซื้อมา8 บาท เอ้ย8 หยวนขอโทษ แล้วก็มาเจอที่เนี่ยแค่ 5.5 เองอ่ะขนาดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะก็จำไว้นะคะ เป็นบทเรียน สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันวันที่4
เป็นยังไง กินแล้วงงๆเนี่ย
ค่ะทุกคนและตอนนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดหินทรายนะคะ ก็คือเช้านี้โปรแกรมก็คือลงร้านเนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูร้านนวดต่อ คือจะบอกว่าสาเหตุที่ทัวร์จีนมันถูก เพราะว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนให้แบบมาลงร้านด้วยระดับหนึ่งมันก็เลยเหมือนแบบ มีเงินสนับสนุนทัวร์ก็ถูกลงอะไรเงี้ย ก็มาลงร้านนิดหน่อยก็แบบเรารู้สึกว่า ก็ได้เที่ยวเพิ่มดีนะ คนและภาพวาดหินทรายก็จะมีความแบบนูนๆซึ่งมันจะมีความสามมิติอะแล้วมันก็สวยดีแต่ว่าน่าจะไม่มีตังค์ซื้อค่ะ เป็นการโบยทรายลงไปให้เป็นรูปภาพขึ้นมา มีนวัตกรรมนวดเท้าค่ะทุกคน
อันนี้คือโรงแรม2คืนสุดท้ายค่ะ เราจะอยู่ที่นี่กัน2คืนเลย และแบบคืนนี้เด็ดสุด โรงแรมดีมาก
ห้องน้ำเด็ดมาก นี่ค่ะห้องน้ำ3คนเราก็จะได้อ่างแบบนี้เลย แล้วก็เป็นห้องของอีก2คนแยกทีวีด้วยอ่ะ ก็คือคืนสุดท้ายมันจะเป็นคืนที่แบบห้องดีที่สุดประมาณนี้แหละ ก็โชคดีมากเพราะว่า เราอยู่ที่นี่กัน2คืนเลย ซึ่งคืนที่2เนี่ยเราจะได้ใช้โรงแรมเต็มที่เพราะว่าเราไม่ได้เลือก option ไปเดินสะพานแก้วๆเนาะ เพราะว่าเราจะเลือก option ไปเขาอวตารวันนี้เลย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนู่นนี่นั่นแล้วก็เตรียมตัวไปกันเลยค่ะ
วิธีการเดินนะคะ ไม่มีย้อนกลับไปตรงอย่างเดียว โอเคข้างหน้าถึงแล้วค่ะ
ค่ะทุกคนและตอนนี้เราก็เดินมา เพื่อที่จะขึ้นรถไปที่เขาอวตารนะคะ เราจะต้องใช้พาสปอร์ต ในการแลกตั๋วเข้าไป ซึ่งตรงนี้ไกด์ก็จัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ที่นี่จะเป็นสแกนหน้าก็คือไม่ต้องถือตั๋วแล้วก็สแกนหน้าเข้าไปเลย เราไปเจอกันที่ตรงจุด ลิฟต์แก้วไปหลงกัน
那里生活着世世代代在山顶上耕作生息的土家族老人。各位来宾，电梯马上就要到站了，感谢您乘坐百龙天梯。
ฮาเลลูยา นี่เรากำลังจะเดินเข้าไป อีกจุดหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
และเบื้องหลังความสวยงามก็คือคิวอันยาวเหยียดค่ะทุกคนกว่าจะลงได้ 1 ชั่วโมง
กลับแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งยังประมาณทุ่ม เหนื่อยมาก
ในที่สุดก็มาถึงอาหารมื้อที่รอคอย ก็คือกินเสร็จแล้วก็คงจะนอนเลยทุกคนเจอกันพรุ่งนี้จ้า
สวัสดีค่ะ และนี่คือเช้าในวันที่ 5 นะคะ และเราจะมา get ready ไปด้วยกัน คือเมื่อวานที่เราได้ไปภูเขาอวตารจริงๆมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมทัวร์นะทุกคนแบบ มันไม่อยู่ใน option ที่เขาแบบเสนอมาด้วย แล้วเขาเพิ่งมาพูดตอนอยู่บนรถบัส ซึ่งแบบโชคดีนะเอาจริงอะคือแบบ มีคนไปแค่ประมาณ 10 คน จาก 30 กว่าคนใน คณะทัวร์ แล้วจริงๆภูเขาอวตารเป็นไฮไลท์ของเมืองจางเจียเจี้ยอีกอันหนึ่ง เทียบกับเทียนเหมินซานก็คือประตูสวรรค์เพราะถ้าทุกคนเลือก option ไปประตูสวรรค์ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็เหมือนมีสะพานกระจกให้เดิน แต่ว่าครั้งที่แล้วที่เราไปตรงเฉิงตูอะที่เป็นอุทยานลุงฟ้า มันมีความคล้ายกันแล้วครั้งนี้เราก็เลยเลือกไปเขาอวตารแทน Finish look ค่ะทุกคน
แต่งหน้านานจนฉันเหลือเวลากินข้าวนิดเดียว เดี๋ยวเรารีบไปกินข้าวเข้าร้านแล้วก็ไปดูหิมะกัน
ค่อยๆจับหูน้อง แล้วเอาเข้าตัว เป็นสิริมงคลตอนก่อนเข้าร้าน สักพักเรา ซื้อหยกไป2เส้นค่ะ แล้วก็เงินเข้าเขาหมดเลย ตอนนี้เรามารูปกับเข้าเรากันดีกว่า เข้าเรา เข้าแล้วโอ้ยเงินหล่นค่ะ เสียเงินหล่นค่ะ เห็นไหมเริ่มออกจากกระเป๋าเขาแล้วค่ะทุกคน เข้าแล้วเข้าแล้วโอเค ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองหิมะแล้วนะคะ นี่คือ feeling <laughs> ก็อากาศหนาวค่ะ แต่ว่าเตรียมพร้อมถุงมือหมวกเรียบร้อย ส่วนชุดก็คือรวมมาในโปรแกรมทัวร์แล้ว ก็จะมีเอี๊ยมให้เราใส่อย่างนี้ แล้วก็มี แบบแจ็คเก็ต เดี๋ยวเราไปเล่น ที่แบบสไลเดอร์กันดีกว่า
น้องว่าเสี่ยวเกินไปว่ะ เอา โอ้โห ทำไมมันดูกิ้งทุลักทุเลอย่างนั้นล่ะ ออกไม่ได้ ดูแล้วออกไม่ได้เนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หนูต้องนอน มานิดนึงป่ะคะ ดูลำบากมากเลยใช่
ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็คือเหมือนจะเดินจากโรงแรมนะคะ เดินเข้าไปในตลาดในตัวเมืองเนี่ยแหละ ดูว่าแบบ จะกินอะไรดี เพราะว่าเย็นเนี้ยเนี่ยไกด์สรุปว่าแบบ จะให้เป็น free day ไปนะคะ เย็นนี้ เพราะว่าจะมีบางคนเลือก option ไปเทียนเหมือนซานแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมากินข้าวอะไรไม่พร้อมกันเขาเลยคืนเงินมา แล้วก็ให้เราไปหากินเอง
ก็คือเดินมาเจอทางเดินหินริมน้ำแบบนี้ก็คือ feel ดีเวอร์คนจีนนะคะชอบทำอะไรแบบคล้ายๆแบบเนี้ยก็สามารถเจอได้ในหลาย ๆ ที่
ก็มาซื้อน้ำส้มกันตรงนี้ อันนี้คือ 12 หยวน แล้วก็อันนี้ 15 หยวน อันนี้ นี่好老板
祝你们在中国玩的开心啊！
啊，这我没有这个吗？
有有，你摸一下，
有哦，好的，
有的，有冰的。
OK，谢谢。
哎，好，拜拜，玩的开心啊！
อีกหนึ่งจุดที่สามารถเข้ามาเดินเล่นกันได้ค่ะทุกคนแถวนี้ก็คือถ้าเป็นแบบ free day ทุกคนสามารถเดินมาได้เลยเป็นโรงละครจีนนะคะ ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปแล้วก็เช่าชุดเหมือนกัน ออกกำลังกายนะคิดว่า ครั้งที่แล้วก็เหมือนเจอที่ไปฉงชิ่งอะทุกคนน่ารักอะอยากไปจอย ปกติไม่กินเต้าหู้แต่ว่าเต้าหู้อร่อยมากอะ กรอบนอกนุ่มใน เลิศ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 
รสชาติหม่าล่าล่ะเป็นไง
หม่าล่าไม่เผ็ดเอาแบบคนกินเผ็ดน้อยกินได้อะ
แล้วก็แห้งๆดิ
แล้วมันแห้งแบบเหมือน มีเกล็ดเกล็ดข้างนอกกรอบๆเนี่ยสิ่งอื่นใดคือแสงดีสุดๆอะมัม รีวิวค่ะ มันแบบ นมแล้วก็ ชาอย่างเงี้ยลองดูนะลองกินมันแบบ feeling แบบกินไปนม ชาอย่างเงี้ย
มันจะเป็นแบบนมแล้วก็ มีกลิ่นนิดนิดตอนปลายนิดเดียว
ตอนปลายแบบมันจะมาตอนท้ายอะนางช็อปเยอะมากทุกคนช็อปจนงงคือแบบแล้วห้ามฉันนะฉันห้ามไม่ฟังเลย
กลับถึงโรงแรมแล้วคืนนี้นอนดูการ์ตูนฝันดีค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้
ทุกคนแล้ววันนี้เราจะกลับกันแล้ว แต่ว่าอันนี้เดินมาช้อปปิ้งอีกแล้ว คนนู้นเลย เดินมาช้อปปิ้ง ก็เดี๋ยวเราไปแวะร้านยางพารา แล้วก็ ไปเที่ยวเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่ง ถ่ายให้ดูแล้วก็กลับสนามบินค่ะ
啊，好，
ไกลว่ะ
啊，可以可以，
可以吗？还可以告诉他们来
在旁边拿ถ่าย
โดนให้ 啊好的
啊，对。
ทุกคนและมาถึงวันสุดท้ายแล้วกับไฮไลท์สุดท้ายของเมืองจางเจียเจี้ยก็คือหมู่บ้านชนเผ่าฝูเจียนะคะ ซึ่งชนเผ่านี้ก็เหมือนเป็นแบบชนเผ่าโบราณของเมืองนี้ ก็จะมี ชั้นบนให้เราขึ้นไปถ่ายรูป แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ ก็คืออนุรักษ์ไว้ไม่ได้ติดแอร์อะไร แบบว่าทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม ซึ่งร้อนมาก แต่ว่าวันสุดท้ายแล้วเที่ยวให้เต็มที่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ
จริงๆ ตรงนี้ถ่ายไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือไม่ spoil ทุกคนแล้วกันให้ทุกคนมาดูกันเองนะคะ ก็ จบแล้วสำหรับทัวร์ 6 วัน 5 คืนจางเจียเจี้ยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ มีอาหารเลี้ยงตอนเย็นด้วย ก็ขึ้นเครื่องค่ะ แล้วก็กลับไทยกัน ก็เป็นทริปที่ค่อนข้าง น่าจดจำเลยทีเดียวค่ะสำหรับบริษัททัวร์ที่เรามาด้วยในครั้งนี้นะคะ ก็คือมีชื่อว่า TTN Plus ไกด์ค่อนข้างใจดีแล้วก็ทำเพื่อลูกทัวร์มาก ทั้งหมดนี้คือถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วมากันทุกคน แล้วอย่างสุดท้ายที่อยากขอฝากนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ It means a lot to me.
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me.